สวัสดีครับนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ มา วิเคราะห์นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งว่า เป็นอย่างเพิ่นจัง มาในช่วงนี้ มาแบบใดมาได้จังใดนะครับเนาะมาแบบสายฟ้าแลบ นะครับมาแบบ บ่เคยปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับมาแบบมือเดียว ดัง เปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็มา มาวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เบิ่ง อ่าผมวิเคราะห์เบิ่งก็คือ อ่าผมเบิ่งแล้วน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นะสิ่งแรกที่ผมผมเห็นเลยก็คือว่าฟ้าประทานพรให้น้องอุ๋งอิ๋ง มา มาให้บอสโจ ให้มาพ้อกันกับบอสโจอันนี้อันที่ผมสังเกตเห็นนะครับว่า มันฟ้าประทานมานะครับหมายว่าฟ้าสวรรค์ประทานมา ส่งน้องอุ๋งอิ๋งมานะแน่นอนละ สิ่งเหล่านี้มันเฮาบ่ฮู้นะก็คือตั้งแต่มื้อเกิดมาละ ฟ้าประทานพรมาแล้วว่าเด็กน้อยคนนี้จะต้องเป็นนักร้องเด็กน้อยคนนี้จะต้องเอาดีทางนักร้อง นะก็ประทานพรให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เมื่อถึงเวลาปุ๊บก็เลยได้มาพ้อกับบอสโจในเวลาที่เหมาะสมนะครับพออยู่หลังฮ้าน ตามเนื้อเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟ้าประทานให้นะครับผมเชื่อว่าคนคนเขียนเพลงคนที่อาจารย์เพลงเนี่ยเพิ่นเขียนออกมาเพิ่นสื่อสารได้ อย่าง ตรงไปตรงมานะครับสื่อสารตาม การหอบฝันมาหลังฮ้านฟังเพลงนี้ปุ๊บหูเลยครับว่าหอบมาแนวใดหอบหอบหยังมาแน่อีหยังแน่เป็นแรงผลักดันที่ในหอบฝันมาหลังฮ้าน นะครับสรุปแล้วก็คือนั่นแหละครับคือฟ้าประทานฟ้าประทานพรให้น้องอุ๋งอิ๋งเกิดมา เพื่อประดับวงการบันเทิงเพื่อประดับวงการหมอร้องหมอลำให้ในยุคนี้แหละนะครับยุคที่ โควิด หายไปพอดี นะส่งประทานน้องมาทันเวลาพอดี นะฮะช่วงก่อนหน้านั้น ก็เข้าใจว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจเพิ่นก็ ก็มีผลงานอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็มีอ่ามีในช่วงนั้นมันก็ธรรมดาเนาะช่วงโควิดนะครับก็จะมีหมอลำออนไลน์มีหยังก็ว่าไปแต่ว่ามันบ่คึกครื้นคึกคัก ทอกับเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งฟ้าประทานมาให้แล้วเนี่ย มันเกิดความ อ่า คึกคักเกิดความ อ่าเอิ้นว่า แบบส่งมาแบบให้กระทันหัน <laughs> แล้วก็บอสโจก็ต้อง ตอบรับแบบกระทันหันคือกันทุกฝ่ายมันตรงมันพร้อมนะครับก็เลยเกิดปรากฏการณ์ น้อง อุ๋งอิ๋งเกิดขึ้นบนโลก บันเทิงนะครับนี่ก็เป็นข้อข้อคิดนะผมสำหรับผมผมบอกว่า ฟ้าประทานให้นะครับบอสโจกับน้องหญิงมาเจอกันได้เป็นพ่อลูกกัน อันที่สองนะครับ ที่สังเกตเห็นว่าเออมันเกิดปรากฏการณ์เนี่ยมันมันเกิดขึ้นจังไดนะก็คือว่าฟ้าประทานอีกนะ ฟ้าประทานพรให้น้องหญิงเนี่ยเป็นคนมีเสียง เรียกคนได้ เสียงจักจั่นเร่ไร่เสียง เขาเอิ้นว่าเสียงมีมนต์เสน่ห์เสียงที่ประกอบไปด้วยพรพรสวรรค์เสียงของน้องจึงเป็นเอกลักษณ์ นะ พอดีพองามนะ สิว่าเสียงหวานก็บ่แม่นหวานนะสิเป็นเสียง แบบใดก็บ่แม่นแบบใดแบบหนึ่งแบบนั้นแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่กลมกลืนกลมกล่อมอยู่ในเส้นเสียงหรือในหลอดเสียง นะลองออกมามันมีทั้งไม่มีมาถึงหันมีทั้งความหวานความสดใสความพลังเสียงหรือว่าการร้องเพลงที่มีความแม่นยำ นะครับสมองความจำดีมากๆนะบ่ค่อยผิดพลาดในการร้องเพลงเต็มไปด้วยพลังอีหลีเต็มไปด้วย พรสวรรค์อีหลีนะนี่คือคนมีพรสวรรค์นะลองปุ๊บฟังเข้าหู ได้ยินมาครับว่าหาลังเทียร้องเพลงกันบ่ม่วนมันบ่เข้าหู แต่ว่าเวลาน้องอุ๋งอิ๋งร้องเนี่ยเข้าหูเลยมื้อแรกนะเพลงเอามา ร้องให้ อ่าบอสโจฟังนะมื้อเปิดวงอ่ามื้อเพิ่นหอบฝันมาหลังหานนะร้องเพลงผาแต้มร้องเพลง นางไอ นะ มันก็ได้เข้าหูนะครับ ต่อมาได้ออดิชั่น กับดนตรีเพลงสุดยอดเลยนะครับนั่นคือพรสวรรค์เสียงของน้องสะกดจิตคนคนยูทูบเบอร์เขามาเบิ่งบอสโจตอนให้น้องร้องเพลงสะกดตั้งแต่ตอนนั้นนะครับนั่นความดังของน้องเลยเปรี้ยงป้างขึ้นมา มันสะกดคนสะกดจิตใจของคนให้เขามาฟังแล้วมักน้องเป็นเสน่ห์นะเขาเอิ้นว่าเสน่ห์ น้องว่าได้มีเสน่ห์แบบว่าเออต้องไปขอให้คนเฮ็ดเสน่ห์แบบนั้นบ่แม่นนะครับเป็นเสน่ห์ในตัวของน้องเสน่ห์ของเพลงเสน่ห์ของ ความน่าฮักของน้องเป็นคนอ่าเรียกว่าเป็นคนใสซื่อนะครับแบบบ้านๆของเฮาเนี่ยผู้ใดเห็นก็ฮักผู้ใดเห็นก็อยาก ฟังผู้ใดเห็นก็รู้ตนว่าง่ายๆภาษาบ้านเฮานะครับนี่ก็มันก็เลยเป็นที่ว่าฟ้าประทานพรให้สิ่งเหล่านี้มันเลยเกิดขึ้นในตัวตนของน้องนะครับเฮ็ดให้น้องมีพลังขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ นี่คือสิ่งที่ เห็นนะเห็นชัดๆเลยนะน้องมีของประทานน้องเป็นผลคนมีพรสวรรค์นะครับพระเจ้าประทานพรให้นะครับสาม นะ ฟ้าประทานพรให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้มาเป็นดาวจรัสฟ้าในเทื่อนี้นะครับ เป็นดาวเลยนะครับเป็นดาวจรัสฟ้าขึ้นมานะครับดาวดวงหนึ่งเกิดขึ้นอยู่ใน โลกแห่งความบันเทิงโลกหมอลำโดยเฉพาะ เกิดขึ้นในวงการหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่ที่เป็นที่นิยมชมชอบของผู้คน นะครับที่มีบอสโจเป็นผู้นำ และทีมงาน ทุกคนได้ดาวดวงนี้มาประดับดาวดวงนี้หล่นลงมา โดยฟ้าประทานพรลงมาให้ดาวดวงนี้ตกหล่นลงมาหลังหาด นะครับบอสโจได้ รับ พรนี้จากฟ้าสวรรค์คือกันนะครับดาวดวงนี้ก็เลยได้ขึ้นได้มาจรัสแสง นะครับดาวดวงนี้ได้ ได้ประดับในวงการ ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะครับบ่มีผู้ใดได้ได้เห็นน้องหรือเบิ่งคลิปน้องฟังเพลงของน้องบ่ว่าน้องสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนะครับดูเหมือนว่า น้องเป็นดาว ประดับฟ้าประดับวงการอีหลีบ่ว่าจะไปไสมาไสนะครับแสงแวววาวเพชรเม็ดงาม ผมเคยเว้านะครับว่าคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสาวน้อยก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นสาวน้อยอายุสิบหกปีเป็นดาวจรัสฟ้า นะครับจากสาวน้อยแล้วพ่อๆนะครับสาวน้อยเพชรนะมีคำว่าเพชรเพชรเนี่ยก็คือนี่แหละน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้กลายเป็นเพชรเม็ดงามนะจาก จากธรรมดาจากเป็น ก้อนหินธรรมดาบอกง่ายๆ หรือจากการเป็นเพชรที่บนจิตเจรไนน้องเนี่ยเป็นเพชรล่ะ นะเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ว่างอยู่ แต่ว่าบ่มีผู้ใดเอามาเจียระไนแต่ว่าพอฟ้าประทานมาน้องอุ๋งอิ๋งมาให้เป็นดาวจรัสฟ้านะมาอยู่ในวงการมาอยู่ในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยบท บอสโจเอามาเจียระไนครับตอนนี้น้องเป็นเพชร เม็ดงาม นะ ส่องแสงไปทั่ว โลกนะครับ เอฟ ซี ผู้ใดบ่ฮู้จักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสิหลับสินอน กับเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งจนตาดำเป็นหมีแพนด้าเห็นบ่ครับนี่คือความ นิยมของผู้คนกับดาวดวงนี้นะครับและดาวดวงนี้ก็เด่นขึ้นโผล่ขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นคนเริ่มมองเห็นมองเห็นมองเห็นนะครับเลยในที่สุดก็จะเป็นดาวจรัสฟ้าเป็นดาวค้างฟ้าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอิ๋งคนนี้จำชื่อเอาไว้นะครับเป็น ดาว แห่งวงการหมอลำ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมก็เลยอยากฝากพี่น้องติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเด้อนะครับในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปให้กำลังใจนะครับ กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับบอกข่าวให้พี่น้องฟังนะครับอย่าลืมนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่มาให้กำลังใจมาเป็นกำลังใจให้ นะครับ อย่าลืมนะครับนะผู้ใดมาฟังแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดแชร์กดไลค์กระท่อมชมจันทร์เด้อพ้อกันไหมติดตามกันไหมใน มื้อหน้านะครับสิมาบอกข่าวให้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้มื้อนี้ก็ได้ เรื่องเล่าหลายเรื่องอยู่นะครับนะหลายเรื่องที่เป็นฟ้าประทานพร ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาอยู่กับบอสโจฟ้าประทานพรน้องอุ๋งอิ๋งเป็นนักร้องเสียงดีนะฟ้าประทานพรให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นดาวนะครับดังนั้นคลิปนี้ก็สิขออนุญาต ลาก่อนนะครับเด้อนะพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ